สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะ พบกับจุ๊บแจงค่ะ วันนี้นะจุ๊บมีเมนูน่ารักน่ารักมาฝากเพื่อนๆกันก็คือเป็นเค้กช็อกโก้หรือว่าเค้กรูปแกะนั่นเองนะคะ ก็คือเป็นตัวเนื้อช็อกโกแลตเนี่ยแหละ แล้วก็มาตกแต่งด้วยมัชเมลโล่ทำเป็นรูปแกะกันเนาะ ยังไงเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ
ส่วนผสมสำหรับเค้กรูปแกะส่วนที่ 1 มีดังนี้ค่ะ 1 จะเป็นแป้งเค้กผสมกับผงฟูจุบร่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ เนยจืด น้ำตาลทรายขาว น้ำเปล่า นมจืด ไข่ไก่2ฟอง และผงโกโก้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมที่ 2 กันเลยค่ะ ส่วนผสมส่วนที่ 2สำหรับเค้กรูปแกะมีดังนี้ค่ะ วิปปิ้งครีม มาร์ชเมลโล่สำหรับตกแต่ง แล้วก็ช็อกโกแลตละลายเล็กน้อยค่ะ ตัวนี้จุ๊บใช้เป็น dark choc นะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาลงมือทำตัว choco cake กันเลยนะคะ หรือว่าเค้กรูปแกะ อันดับแรกค่ะ จุ๊บจะเอาน้ำนะคะ ไปอุ่นในไมโครเวฟก่อนสักประมาณ 1 นาทีให้ร้อน แล้วก็จะใส่ผงโกโก้อันนี้ค่ะ ลงไปผสมรวมให้ผงโกโก้ละลาย แล้วก็ตามด้วยเนยจืด เอ้ยไม่ใช่เนยจืด นมจืด โอเค เดี๋ยวเราลงมือทำกันเลยค่ะ อันนี้น้ำจุ๊บได้เวฟแล้วนะคะ ประมาณ 1 นาที ค่อยๆใส่ผงโกโก้ลงไปค่ะ อย่าเพิ่งใส่หมดทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเวลาคนแล้วมันจะไม่ละลาย โอเค พอเราทำอันนี้เสร็จแล้วอะค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะพักไว้ให้อุ่นนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราค่อยเทลงไปในส่วนผสม โอเค คนให้เข้ากันเลยค่ะ พอใส่ผงโกโก้หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะตามด้วยนมจืดค่ะ โอเค คนให้เม็ดโกโก้ละลายเลยนะคะ โอเค เสร็จแล้วจะได้หน้าตาประมาณนี้เลยเนาะ โอเค เดี๋ยวจุ๊บจะพักอันนี้ไว้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำตัวเนื้อเค้กกัน เดี๋ยวเรามาลงมือทำตัว choco cake กันเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเค้กช็อกโกแลตค่ะ จะเป็นเนื้อออกนุ่มๆ จะไม่ได้เหมือนคล้ายๆชิฟฟ่อนนะคะ จะออกแบบ moist นิดนึง ก็คล้ายๆเป็นพวก butter cake อะค่ะ โอเค เดี๋ยวอันดับแรกนะคะ ใส่เนยลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะตีเนยกับน้ำตาลทรายขาวนะคะ ให้ขึ้นฟู แล้วหลังจากนั้นค่อยใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ โอเค พยายามใช้เป็นเนยอุณหภูมิห้องนะคะ ก็ตามด้วยน้ำตาลทรายขาว ตีด้วย speed กลางอะค่ะ จนขึ้นฟู พอตีได้เนื้อประมาณนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวจุ๊บจะใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ ค่อยๆใส่ไปทีละฟองนะคะ แล้วก็ตีด้วย speed กลาง โอเคค่ะ เดี๋ยวจุ๊บจะใส่เป็นโกโก้ก่อนนะคะ ใส่ลงไป ใช้ speed ต่ำนะคะ เดี๋ยวมันจะกระจาย แล้วก็ค่อยๆตามด้วยแป้งค่ะ อันนี้จูก็ใช้ส่วนผสมนะใส่ลงหมดแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็มาปาดด้วยสปาตูล่ากันค่ะ มันจะยังมีส่วนเค้กอะค่ะที่ยังผสมไม่หมด เดี๋ยวตรงนี้จุ๊บจะใช้เป็นตะกร้อกวนเอาเนาะให้เนื้อเค้กเป็นเนื้อเดียวกัน โอเค ค่ะ เพื่อนๆใช้เป็นตะกร้อมืออย่างนี้ก็ได้นะคะ กวนเอามันจะง่ายกว่า โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวจุ๊บจะใส่เป็นพิมพ์กลมอะค่ะ ขนาดประมาณ 1-2 ปอนด์ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะใช้ไฟอบกี่นาทีค่ะ ค่ะเราก็ได้ส่วนผสมตัว choco cake กันแล้วเนาะเดี๋ยวจุ๊บจะมา บอกวิธีใส่พิมพ์กัน จุ๊บใช้เป็นพิมพ์กลมแบบนี้เลย ไม่มีฐานรอง จุ๊บจะใช้เป็นเนยอันนี้เป็นเนยจืดอะค่ะ แต่ความจริงเพื่อนๆใช้เป็นเนยขาวก็ได้ ให้มันนิ่มๆนิดนึงเนาะ แล้วก็ปาดลงไปตรงก้นค่ะ รองด้วยกระดาษไขนะคะ เพื่อให้ก้นเค้กเวลาอบเสร็จมันจะไม่ติดกับตัวพิมพ์ โอเค แล้วก็ ทานิดนึงค่ะ โอเค แล้วหลังจากนั้นเราก็ เอาตัวเนื้อเค้กอะค่ะ เทลงพิมพ์เลย เทจากตรงกลางนะคะ เพื่อที่ว่าเนื้อเค้กมันจะได้ เขาเรียกว่าอะไร มันจะได้ทั่วถึง ถ้าเราเทตรงรอบๆเนี่ย เดี๋ยวมันจะอยู่เป็นหย่อมๆ โอเค เทตรงกลางแบบนี้เลยค่ะ โอเค จุ๊บจะใส่ประมาณเกือบครึ่งพิมพ์แบบนี้ มันจะได้ไม่สูงมาก เพื่อที่ว่ามันจะได้อบสุกได้ง่ายด้วย ไม่งั้นถ้าสมมติเราใส่สูงเกินไปเนี่ย เนื้อข้างในมันจะอบไม่ค่อยสุกอะค่ะ แล้วเดี๋ยวมันจะข้างบนมันจะไหม้ แต่ว่าข้างในอะมันจะสุกเสร็จเรียบร้อยแล้ว แบบนี้เลย แล้วก็เคาะค่ะ เคาะไล่อากาศ โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวจุ๊บเอาเข้าเตาอบนะคะ ที่อุณหภูมิ 180 องศาค่ะ ใช้ไฟบนล่างแล้วก็พัดลมเลยประมาณ 20-25 นาทีค่ะ เดี๋ยวอบเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไงเนาะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จุ๊บก็จะมาทำวิปครีมค่ะ ปาดหน้าเค้กช็อกโก้กัน จุ๊บใช้เป็นวิปครีมที่เป็นวิปครีมแบบกล่องอะค่ะ ตัวนี้ก็อร่อย พอกินกับเนื้อเค้กมันก็จะเข้ากันมากกว่าเนาะ เดี๋ยวจุ๊บจะเทวิปครีมค่ะ ลงไปในโบว์เลย ตีด้วย speed สูงนะคะ ให้วิปครีมตั้งยอดแข็งเลย เพื่อที่จะได้ปาดหน้าเค้กได้ง่ายค่ะ โอเค ตี speed สูงสุดเลยค่ะ โอเค อันนี้นะคะก็เป็นวิปครีมที่ตั้งยอดแข็งเรียบร้อยแล้ว เป็นแบบนี้เลย จะไม่เหลว แล้วก็จะไม่มีแบบหยดๆลงไปเนาะ แล้วเดี๋ยวจุ๊บจะเอาตัวนี้ค่ะ ไปปาดกับตัวเค้กช็อกโกแลต แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำตัวตอนปาดหน้าเค้กกัน ค่ะ เดี๋ยวเราจะลงมือปาดหน้าเค้กกันเนาะ โอเค ใส่วิปครีมลงไปเลยค่ะ ใครชอบครีมเยอะก็ใส่เยอะได้เลยนะ อันนี้อาจจะต้องรีบทำนิดนึงค่ะ แล้วก็จุ๊บแนะนำให้ทำในห้องแอร์นะ ไม่งั้นเดี๋ยวตัวเนื้อครีมมันจะละลายเอา ปาดจากบนลงล่างเลยค่ะ ส่วนที่เลอะออกมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บรายละเอียดกันทีหลัง อย่ากดแรงนะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเนื้อเค้กจะหลุดออกมา แล้วก็จะเลอะกับวิปครีมเอา ค่ะ อันนี้จุ๊บก็ปาดครีมเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนตรงข้างบนนะคะ จุ๊บจะเหลือมันไว้นิดนึง เพราะว่าจุ๊บจะพยายามไม่ให้มันหนา ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวตอนที่เราแปะมาร์ชเมลโล่ลงไปครีมมันจะล้นออกมาเนาะ แล้วเดี๋ยวมันจะดูไม่สวย จุ๊บก็เลยปาดให้มันเรียบไปนิดนึง โอเค เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลย จุ๊บใช้เป็นมาร์ชเมลโล่ก้อนกลมอะค่ะ หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตเลยนะ แล้วก็หั่นครึ่งเอาให้เป็นแว่นแบบนี้ มันจะเป็นแบบนี้เลยนะ เวลาเราซื้อมา มันจะประกบกันใช่ไหม แล้วเราก็หั่นครึ่ง หั่นด้านนี้นะคะ ไม่ใช่หั่นด้านนี้นะ เดี๋ยวมันจะออกมาไม่สวย โอเค แล้วก็เริ่มโปะตั้งแต่ข้างนอกก่อนเลยค่ะ โปะจากรอบนอกก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเข้าข้างใน อันนี้ก็จะเป็นแบบรูปแกะ น่ารักมาก แล้วเดี๋ยวเรามาเติมตากัน โอเค ส่วนตรงหูอะค่ะ อาจจะต้อง โปะอีกแบบหนึ่ง เนี่ยค่ะที่จุบเว้นเอาไว้ ถ้าเราทาครีมเยอะไปเวลาเราโปะมันจะล้นออกมาได้ โอเค ส่วนตรงด้านหูนะคะ พยายามบีบให้มันเป็นแหลมๆอย่างนี้หน่อย มันจะได้เชิดขึ้น เป็นแบบนี้เลย แล้วก็โปะจากด้านในอีกนิดนึงค่ะ โอเค นี้เสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวจะมากรีดหน้ากัน มาขีดตากัน จุ๊บใช้เป็น dark choc แบบนี้นะคะ ละลายเข้าไมโครเวฟเลย ประมาณ 30 วิถึง 40 วิ พยายามหมั่นคนนะ อย่าแบบทิ้งไว้เลย ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้เอา แล้วก็ใส่เป็นถุงบีบแบบนี้ค่ะ ค่อยๆตัดให้เป็นแบบรูเล็กๆนะ ไม่งั้นถ้ารูใหญ่ไปเดี๋ยวช็อกโกแลตจะเยิ้ม โอเค ลอง test ดูก่อนก็ได้ค่ะว่าแบบ เส้นมันเล็กหรือยังหรือใหญ่ไป โอเค เส้นพอได้แล้ว เราจุ๊บก็จะใช้อันนี้ค่ะ เป็นจมูก วางตรงกลางเลย เดี๋ยวเราจะวาดจมูกก่อนนะคะ โอเค แล้วก็วาดตาค่ะ โอเค เสร็จแล้วเค้กรูปแกะ น่ารักไหม ทำง่ายนอนไม่ยากด้วย ยังไงนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมติดตามเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเราเลย foodtravel.tv ค่ะ สำหรับวันนี้จุ๊บลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย